สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดในตอนกลางวัน โดยอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้วัดได้ 44.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศร้อนหรือฮ้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ฮ้อนหรือฮ้อนจัดไปตัวนะครับ และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศร้อนถึงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ก็มีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและก็เชียงใหม่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-43 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนถึงฮ้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ก็มีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากครับ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40-42 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ตัวนะครับ และในตอนกลางวันก็มีอากาศร้อนถึงฮ้อนจัด ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ฮ้อนถึงฮ้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน